DTG DTG คือเครื่องล้ำยุคนวัตกรรมในการพิมพ์ลายเสื้อผ้า ถูกไหมครับ แต่นี่คือน้ำยาพรีทรีต นะเป็นน้ำยาพรีทรีต ที่ผลิตโดย เอสเค สีและเคมี ดีอย่างไร นี่คือน้ำยาพรีทรีตสีดำ ผ้าดำ ผ้าดำนะครับ ดีอย่างไรคือ 1. ราคาถูก 2. พ่นไปแล้ว ได้กับเครื่อง DTG ใช้งานกับเครื่อง DTG ได้ทุกเครื่อง ได้ทุกชนิด ได้ทุกยี่ห้อ และที่สำคัญที่สุดก็คือสีสด ทนการซัก สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือคราบ เข้าใจรู้จักคราบไหมฮะ พรีทรีตโดยทั่วไปจะมีคราบหลงเหลืออยู่ในการเราพ่นพรีทรีตแต่น้ำยาพรีทรีตของ เอสเค น้ำยาพรีทรีตตัวนี้ไม่มีคราบ ไม่ทิ้งคราบแน่นอนครับ นอกจากเป็นน้ำยาพรีทรีตสำหรับผ้าดำแล้ว เรายังมีพรีทรีตสำหรับผ้าสีขาวนี่ครับ นี่อันนี้สำหรับผ้าขาวนะครับนะฮะผ้าขาวครับ เป็นสำหรับพรีทรีตผ้าขาวนะครับเป็นอย่างนั้น และที่สำคัญที่สุดคือ น้ำยาพรีทรีตทั้งผ้าขาวและผ้าดำนี้ทั้งคู่นี้สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับในวงการเครื่อง DTG นั่นก็คือออกมาสีสดสวย ออกมาซักแล้วมีความคงทน และไม่ทิ้งคราบ และสำคัญอีกใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำยาพรีทรีตนี้ราคาถูก แต่คุณภาพดี แน่นอนครับ ต้นทุนของคุณจะต่ำลงด้วยน้ำยาพรีทรีตของ เอสเค สีและเคมี อย่าลืมนะครับ DTG ทุกเครื่องทุกยี่ห้อ ใช้น้ำยาพรีทรีตของ เอสเค สบายครับ